สวัสดีครับ สวัสดีปี้น้องแฟนเพจครัวเปื่อนควรทุกๆ คนนะครับ วันนี้กลับมาปะกั๋นแหมแล้วครับผม ขออนุญาตอู้แหมสักคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอาหารล้วนๆ ครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณครับ ขอบคุณปี้น้องแฟนเพจครัวเปื่อนควรนะครับ ตี้กดติดต๋ามช่องนะครับ วันนี้ผมจะมาอู้ก็คือว่ามีปี้น้องหลายท่านครับ โทรมาหาเยอะมาก ถามว่าร้านจะเปิดเมื่อใด เพราะผมก็แจ้งข้อมูลในเพจไปแล้ว แต่ก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มนะครับ ตี้เปิ้นบ่ได้อยู่ในโลกโซเชียลนะครับเนาะ ผมก็เข้าใจ๋นะครับ ผมก็ได้บอกเปิ้นไปครับว่าร้านก็จะเปิด ตี้ผมกึ๊ดนะครับ ก็คือว่าจะเปิดประมาณต้นเดือนกรกฎาน่าจะเปิดได้ครับ ถ้าสถานการณ์บ้านเมืองมันเป๋นอย่างตี้กึ๊ดนะครับ เห็นรัฐบาลเปิ้นว่ายอดลงจากผู้ติดเชื้อเนี่ย 5% ทุกวัน พอเถิงเดือนมิถุนาเนี่ยจะเป๋นศูนย์เนี่ย ผมก็บ่ฮู้ว่ามันแต๊ก่อนะครับ แล้วก็ปี้น้องท่านใดพ่องครับ ตี้ว่าเปิดร้านคล้ายๆ กับผม หรือว่ามีกิจก๋าน ผมก็ยังบ่ฮู้ว่าปี้น้องเนี่ยเปิ้นจะเปิดร้านกั๋นเมื่อใด ถ้าปี้น้องมีอะหยังแนะนำได้ก็แนะนำได้นะครับ ผมได้ยินข่าวว่าในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เปิ้นว่าโรคเนี่ย ถ้าจะฮักษาหื้อหายขาดได้ก็ต้องมีวัคซีนครับผม มันเถิงจะฮักษาโรคนี้หายแต๊ๆ เลยนะครับ เพราะทุกวันนี้มันยังบ่มีวัคซีนเตื้อครับ แหมอย่างก็คือว่าประชากรเนี่ย ถ้าเปิ้นติดเจื้อประมาณ 70% ไปแล้วเนี่ย ต่างคนต่างบ่กั๋วกั๋นแล้วครับ เพราะต่างคนต่างกะมีภูมิคุ้มกั๋นกั๋นหมดละ เพราะทุกคนก็เกยเป๋นมาแล้วอี้นะ ได้ยินญี่ปุ่นเปิ้นว่าจาเอี้ยครับ แต่สำหรับร้านผมเนี่ย ถ้าผมจะเปิดแต๊ๆ เนี่ย ต้นเดือนกรกฎานะครับ เปิดเป๋นทางก๋านนะนะ แล้วถ้าผมเปิด ผมก็ต้องมาจัดโต๊ะ ผมก็บ่ฮู้ว่าจะจัดโต๊ะห่างระยะ 2 เมตร จะบ่ฮู้มีลูกค้าเข้ามาก่อ เพราะทุกวันเนี่ย ลูกค้าเปิ้นก็ระแวงครับ บ่ฮู้ ต่างคนต่างระแวงกั๋นไปหมด ย่างก๋ายกั๋นก็เสียวแล้วครับ บ่าเดี่ยว ขนลุกหมดอี้เนี่ย เอาไปเอามามันจะบ่เป๋นเรื่องนะ ผมว่านะ และอีกอย่างนึ่ง รัฐบาลเปิ้นก็หื้อซื้อข้าวกลับบ้านอี้เนาะ แต่ถ้าโรคมันหายแต๊ๆ ก็บ่น่ามีปัญหาหยังครับ แต่ระหว่างเนี่ย สถานการณ์แบบเนี้ย สำหรับครัวเปื่อนควรแล้ว ทางออกตี้ดีตี้สุดก็คือตลาดออนไลน์ครับ ครัวเปื่อนควรจะเปิดตลาดออนไลน์ ก่อนกรกฎานี่ครับ เต้าตี้ดูโปรแกรมน่าจะเปิดต้นเดือนพฤษภาครับผม จะใดฝากปี้น้อง มีความคิดเห็นจาใด จ้วยคอมเมนต์ใต้โพสต์ตวยนะครับ เพื่อร้านจะได้เปิดร้านเร็วๆ นะครับเนาะ จะใดก็ขอบคุณตวยนะครับ ขอบคุณครับ